เออ เพราะว่าพี่ไม่ได้มีอะไรติดใจคืออย่างน้อยได้คุยกันอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ถ้าพี่ไม่ขอโทษก็ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่าพี่ยังอยู่ตรงนั้น เพราะเราก็ยังต้องวิ่งตรวจอยู่แถวนั้น
ใช่เพราะผมผมก็จะผมก็จะพยายามพยายามจับคนขายยาในสวนสุนครให้ได้เยอะๆเพราะทุกวันนี้ทั้งเด็กทั้ง
ถ้าเจอหน้ากันมันก็จะรู้สึกไม่ดีไง
กลุ่มวัยรุ่นมันจะมีน้องคนนึงอยู่ท้ายซอยนะมาบอกประจำพี่เด็กดิ้นไม่ยอมให้ค้น
ไอ้ก่อนต้องขับรถมาต้องไปตรงนู้นต้องมาตรงนี้ถูกไหม
อันเนี้ยเราไม่รู้เนาะ แต่พี่อ่ะปกติทำงานอยู่สวนลุมวันนี้กลับมา แกว่าแกมาพักห้อง ก็เลยจะเอากุญแจมาให้ อันนี้พี่ไม่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ก็คือ
คือแบบอ่ะสมมุติว่าผมถามผมก็ถามเขานะว่าพี่ พี่เสพยาไหมตัวเขาก็ยอมรับผมเล่นมา อ่ะพอเล่นมาเสร็จเราก็ต้องถามต่อว่าแล้ววันนี้มียาบ้ามาติดตัวมาไหมเขาก็บอกไม่มีพอตำรวจจะค้นปุ๊บมีอาการขึ้นมา แล้วเกิดบอกมียาบ้าไหมมีนี่ผมมีนิดหน่อยหยิบออกมา จับกุมโดยละม่อมใส่กุญแจมือมาโรงพักดำเนินคดีข้อหาเดียวมียาบ้าไว้ครอบครองจบ ถูกไหมพี่ถ้าพูดพูดตรงๆตำรวจไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นใครผมไม่ได้โกรธพี่ยาคนไหนสักคนเลยเขาทำผิดผมก็จับเขาไม่ผิดผมก็จับอะไรเขาไม่ได้ ถูกไหมครับ ถ้าเกิดอย่างที่
อันนี้อันนี้
ด้วย
ผมผมบอกคุณพี่นะถ้าเขาใส่กุญแจมือไปแล้วไขว้
ทราบว่าเขาเขาไม่ยอมหรอก
ก็คือด้วย
หลังไว้แล้วแล้วผมจะเตะเขาเนี่ยผมผิด
มุมมองความเข้าใจของแต่ละคนอ่ะ มันมันไม่เหมือนกันเนาะ
อ่ะผมเข้าใจคือมุมมองของญาติของผู้เสียหายวันนี้พี่มาฐานะญาติผู้เสียหายนะพี่อ่ะ
ใช่
ผมเข้าใจพี่โดยดีเลยว่าพี่ไม่พอใจการทำงานตำรวจแต่ถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
เป็นคนอื่นผมมองมุมคนอื่นเขาอาจจะมองว่าเออถ้ามันไม่สู้เรา ผู้บัดดี้เราปกป้องตัวเราและปกป้องตัวเขาเขาสู้ครับเขาใช้ตีนยำตำรวจเพื่อไม่ให้ตำรวจคล่อมตัวเขา
เขาสู้เขาสู้พี่ก่อนใช่ไหม เขาเตะพี่ เหรออืม
อืม
แล้วเขาตะโกนโวยวายเขามีมีในกล้องมีหมดพี่เขาตะโกนโวยวายว่าตำรวจเอายามายัดใส่ตัวเขา
ในกล้องมีใช่ไหมพี่คือ อือฮึก็เลยหมั่นไส้เตะ
นั่นนั่นหมายความว่าอะไรเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงความผิดและทำลายหลักฐาน เมื่อมันเป็นอย่างนั้นเรารู้แล้วว่าพยานอันตรายเนี่ยมันอาจจะเกินเลยกว่านั้นคือเขาพยายามจะดิ้นถ้าเขาวิ่งหนีไปได้ ขึ้นไปห้องคนอื่นไปทำร้ายจับตัวประกันมันคือเหตุการณ์ต่อเนื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้คุณพี่เข้าใจไหมการที่ทำให้เขาหยุดตรงนั้นได้เลยมันคือการระงับเหตุให้ไวที่สุด
อืม แล้วการที่เขาตะโกนแบบนั้น
ถ้าในตอนนั้นถ้าตัวเขาบริสุทธิ์จริงๆมีมีมี
มีคนมุงไหมหรือว่ามี
โอ้ยไม่มีอันเนี้ยเรื่องเนี้ยไม่ไม่ติดใจพี่
ประชาชนออกมาดู มีประชาชนออกมาดูว่า หลังจากเขาตะโกนว่าตำรวจมายัดยายัดยาก็มีคนมาดู ประชาชนในพื้นที่รอบข้างเขาก็จะมองว่าตำรวจอย่าไปทำแบบนั้น
แต่ว่าในคลิปมีเสียงเขาใช่ป่ะพี่
ฮะมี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 
ในคลิปมีเสียงใช่ไหม
มีหมด
เมื่อกี้ที่ฟังมีใช่ป่ะ
ตัวเขาก็พูด พี่นักข่าวเขาก็ได้ฟังหมดแล้ว
เอออ่ะอันเนี้ยอันนี้เราไม่ได้อยู่เราไม่รู้หรอก
คือเหตุการณ์ต้นต้นกว่านี้คือมันหนักมากมันไม่ใช่เบา
อืม
อืม
การคลิปที่พี่เห็นว่าเตะใช่ไหมนั่นคือช่วงท้ายเตะทีเดียวเสร็จเราสามารถถึงควบคุมตัวเขาได้
แล้วใครเป็นคนทุบ บัดดี้พี่
พอ
บัดดี้บัดดี้ผม
คนหนึ่ง
พอพอเตะแล้วเขายอมเขายอมใช่ไหมคะพอเตะแล้วยอม
กลับบ้านไปแล้ว กลับบ้านแล้ว ยอมพอพอควบคุมพอเขามีอาการจุกแล้วบอกผมยอมแล้ว
อืม
ทุกอย่างจบใส่กุญแจมือได้เราก็ให้เขานั่งอย่างที่พี่คุณพี่เห็นนั่งนั่งเสร็จเราก็มานั่งเก็บยาเสพติดดูว่ามีกี่เม็ด
อืมแสดงว่าเขามีการโปรยยาเหรอคะ
เขากำไว้ในมือตลอดเวลาที่ทำการควบคุมตัว
อ๋อแล้วที่เรา
เขาจะควบคุมตัวเขาว่าเขา
อ๋อแล้วพี่ตอนพี่จับยาเขาอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ในเป้ากางเกง
แล้วเขาเอามือไปล้วงเหรอ
เขาเอามือล้วงด้วยตัวเขาเองเลยเขาล้วงออกมาแล้วเขากำไว้ในมือข้างขวาผมแม่เป็นคนจับล็อกมือข้างขวาเขาไว้เพื่อไม่ให้เขาโยนยาออกจากมือได้
แล้วเขาล้มได้ไงพี่
อะไรนะ
เขาล้มไปนอนกับพื้นได้ยังไง
ก็
อันนั้นไม่มีคลิปหรอก
ถ้าเขายืนเนี่ย ผมจะควบคุมตัวเขาไม่ได้เลย การทำให้เขาล้มอ่ะคือการคือการทุ่ม take down เขาลงไปกับพื้น
อืมอืมอืม
เพื่อให้เขาอยู่กับพื้นมันจะควบคุมได้ง่ายกว่า